เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับย่านกิ่งแก้วเกิดไฟไหม้โรงงานอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าลุกไหม้อย่างหนักนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะควบคุมเพลิงให้สงบได้นะครับ จนเพลิงสงบครับล่าสุดมีการประเมินความเสียหายออกมาเนี่ยคาดว่าน่าจะเสียหายไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทนะครับซึ่งโรงงานนี้เป็นโรงงานรองเท้านะครับเพลิงเนี่ยลุกไหม้ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับแล้วก็ลุกไหม้อย่างหนักนะครับสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงคือภายในโรงงานเนี่ยมีสารเคมีอะไรอยู่ขนาดไหนหรือไม่นะครับ หวั่นเกรงว่าจะไปซ้ำรอยกับหมิงตี้เมดิคอลนะครับที่เคยลุกไหม้ย่านกิ่งแก้วเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ครับเหตุเพลิงไหม้ในซอยกิ่งแก้วภายในบริษัทวัฒนาฟู้ดแวร์จำกัดครับตั้งอยู่เลขที่ 54/8 ในซอยกิ่งแก้ว 9/1 นะครับตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตรองเท้าขนาดใหญ่ครับพบว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้ตัวอาคารของโรงงานดังกล่าวอย่างรุนแรงนะครับ โดยเพลิงเนี่ยลุกไหม้เต็มพื้นที่เลยครับเนื่องจากว่าภายในโรงงานดังกล่าวเนี่ยมีถังสารเคมีและทินเนอร์ร่วมกับถังแก๊สไว้เป็นจำนวนมากนะครับเพลิงจึงลุกไหม้อย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยช่วยกัน ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอยู่นานครับแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเพลิงจะสงบนะครับทำได้เพียงฉีดน้ำล้อมเพลิงเอาไว้แต่เพลิงก็ยังลุกลามไปบริษัทข้างๆกับบริษัทวอลเกอร์อินเตอร์จำกัดซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับเจ้าที่ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงขณะที่เจ้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็ช่วยกันระดมฉีดน้ำใส่โครงสร้างของตัวอาคารที่ถูกความร้อนเนี่ยเผาผลาญเกิดถล่มลงมาครับเจ้าที่เนี่ยช่วยกระดมฉีดสกัดเพลิงอยู่กว่า2ชั่วโมงเปลวเพลิงจึงสงบลงครับแต่ก็ยังมีกลุ่มควันจำนวนมากครับเจ้าที่เนี่ยต้องเร่งระบายควันออกมาจาก ภายในอาคารนะครับเพื่อจะระบายความร้อน ออกมาที่เกิดเหตุเนี่ยเข้าระดมฉีดน้ำ ดับถ่านครับที่อาจเกิดการปะทุขึ้นมาอีกครั้งได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเพลิงเนี่ยเผาผลาญอาคารโรงงานและเครื่องจักรเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับแต่ยังไม่สามารถจะเข้าตรวจสอบภายในได้อย่างละเอียด และไฟเนี่ยลุกลามไปโรงงานที่อยู่ติดกันได้รับความเสียหาย แต่ไม่มากนักนะครับได้รับความเสียหายเช่นกันส่วนมูลค่าความเสียหายเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมีการประเมินว่ามูลค่าอาจจะไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทนะครับ จากการสอบถามนายเคนไทยรถอายุ 56 ปีที่เป็นรปภ.ของบริษัทที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะครับเล่าว่าขณะเกิดเหตุในโรงงานได้มีการหยุดทำงานไปแล้วตั้งแต่ช่วงเย็นครับไม่มีใครอยู่ภายในโรงงานและปิดไฟทั้งหมดแล้วนะครับเหลือเพียงด้านหน้าที่ตนเองเนี่ยกำลังเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านหน้าโรงงานเท่านั้น ขณะที่ตนเองนั่งอยู่ในป้อมเนี่ยก็ได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นเหม็นไหม้ของควันไฟ จึงออกไปดูครับพบกลุ่มควันจำนวนมากเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากในตัวโรงงานตนจึงรีบวิ่งเข้าไปดูพบว่าเปลวไฟเนี่ยลุกมาจากตัวเครื่องจักรครับและมีกลุ่มควันจำนวนมากเนี่ยตนและเพื่อนรปภ.เนี่ยได้พยายามใช้ถังเคมีนะครับฉีดสกัดเพลิงแต่เอาไม่อยู่ครับจึงตัดสินใจรีบถอยออกมาเนื่องจากว่าแสงเพลิงเนี่ย ลุกไหม้ไปทั่วโรงงานแล้วนะครับแล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้ประสานรถดับเพลิงเข้ามาตรวจสอบเนื่องจากว่าภายในโรงงานเนี่ยมีสารเคมีอยู่เป็นจำนวนมากด้วยนะครับเจ้าที่คาดการณ์ว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะ เพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าที่เครื่องจักรเนี่ยเกิดการลัดวงจรขึ้นนะครับทำให้เกิดไฟลุกไหม้ก่อนที่จะลุกลามไปในวัสดุส่วนอื่นๆส่วนใหญ่เป็นยางแล้วก็เคมีรวมทั้งทินเนอร์สารไวไฟนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าตรวจหาสาเหตุโดยละเอียดอีกครั้งเพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนี่นะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ